เนาะ มาเบิ่งหน้าอ่าน ตัวโค้ดเนาะ เข้าไป ตัวนี้ก็จะขึ้นเนาะคันนี้ขึ้นมาโค้ดหนึ่ง P1007 เนาะ ตัวนี้ต้องได้กวดสอบอีกบาทหนึ่งว่า มันเพแล้วบอเสียหายบอหลังจากนั้นเราจึงมา รีเซ็ตเนาะรีเซ็ต แล้วก็มีระบบการกวด test พวกปั๊มเชื้อเพลิงเนาะ แล้วก็พวกคอย พวก ตัวจุดระเบิดแล้วก็มี หัวซีดเนาะถือว่าเราสามารถทดสอบได้หมดเลยตัวนี้ โอเคกับที่หลักๆกับประมาณนี้ก่อน และพวกตัวเซ็นเซอร์อย่างเขาก็สามารถ เข้าไปเบิ่งรีเซ็ตได้หมดเนาะ รีเซ็ตค่าโรงงานมัน โอเคแล้วก็จะมี สามารถ เคลียร์ maintenance light เนาะอันทูเป็นรูปกระแจที่ว่าเขาเตือนว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเข้ามา service นะตัวนี้ก็จะมีคือกัน โอเคครับ ขอบใจหลายจากร้านแสงจันทร์อะไหล่